โรงเรียนบ้านดงดินแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านดงดินแดง ตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ 1 ตำบลดงดินแดง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขต 2 โรงเรียนบ้านดงดินแดง เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีข้าราชการครู 15 คน บุคลากรทางการศึกษา 3 คน มีนักเรียนทั้งหมด 186 คน โดยมีนายพร้อมจันทนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับใบรับรองมาตรฐานจากกรมอนามัย ผ่านการประเมินสถานศึกษา สะอาด ปลอดภัย ป้องกันโรคโควิด -19 ไทย Stop COVID Plus 6 มิติ 44 ข้อ โรงเรียนได้จัดทำการดำเนินการตามแนวทางประเมินตนเอง และจัดทำมาตรการทั้ง 44 ข้อ 6 มิติ 6 มิติประกอบไปด้วย มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค มิติที่ 2 การเรียนรู้ มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง มิติที่ 5 นโยบาย มิติที่ 6 การบริหารการเงิน มิติที่ 1 ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนบ้านดงดินแดงได้มีการจัดเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร พร้อมติดสัญลักษณ์แสดงระยะห่างอย่างชัดเจน 2. มีมาตรการให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อในสถานศึกษา ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา 3. มีจุดล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมืออย่างเพียงพอ และใช้งานได้สะดวก มีมาตรการให้นักเรียนล้างมือด้วยสบู่และน้ำ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนและหลังเรียน 4. มีมาตรการคัดกรองวัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา 5. มีมาตรการให้ลดการทำกิจกรรมรวมกลุ่มคนจำนวนมาก และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก หรือพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดของโรค 6. มีการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่น ราวบันได ลูกบิด มือจับ ประตู โต๊ะ เก้าอี้ และฉีดพ่นแอลกอฮอล์หลังเลิกใช้งาน ครูและบุคลากรร่วมกันทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมทุกวัน เช่นราวบันได ลูกบิด มือจับ สนามเด็กเล่น โต๊ะเก้าอี้ 7. มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร รับผิดชอบ ดูแลตนเอง มีวินัย ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และไม่ปิดบังข้อมูล กรณีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือสัมผัสเสี่ยงสูง 8. มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร กินอาหารโดยการใช้ช้อนส่วนตัวทุกครั้ง และงดการกินอาหารร่วมกัน 9. มีมาตรการส่งเสริมให้กินอาหารปรุงสุกใหม่ ร้อน และจัดให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ โดยแม่ครัวได้รับการอบรมการบริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และได้รับวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด -19 10. มีการจัดระบบให้นักเรียน ครู บุคลากร และผู้เข้ามาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ลงทะเบียนไทยชนะตามที่รัฐกำหนดด้วยแอปไทยชนะ หรือลงทะเบียนบันทึกการเข้าออกอย่างชัดเจน 11. มีการจัดระบบการตรวจสอบ ดูแล และเฝ้าระวังนักเรียน ครู บุคลากร หรือผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยง เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง 12. มีมาตรการให้นักเรียน ครู หรือบุคลากรที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูง กักกันตัวเอง 14 วัน 13. มีการปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้ดี เปิดประตูหน้าต่าง ระบายอากาศ ถ่ายเทสะดวก เปิดประตูหน้าต่าง ระหว่างเวลาพักเที่ยง หรือไม่มีการเรียนการสอน และทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ 14. มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องเรียนร่วม เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี อุปกรณ์กีฬา และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง จัดให้มีการทำความสะอาด อุปกรณ์ ดนตรี กีฬา ก่อนการเรียนการสอน และหลังใช้การเรียนการสอนทุกครั้ง 15. มีการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณภายในสถานศึกษาให้สะอาดและปลอดภัย มีการจัดการขยะที่เหมาะสม รวมถึงความสะอาดของห้องน้ำ 16. มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากร รู้จักและหมั่นสังเกตอาการเสี่ยงจากโรคโควิด -19 เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ คอแห้ง อ่อนเพลีย หายใจลำบาก หายใจเร็ว เจ็บแน่นหน้าอก เสียการดมกลิ่น ลิ้นไม่รับรส ตาแดง มีผื่น ท้องเสีย 17 มีมาตรการให้นักเรียน ครู และบุคลากร ประเมินความเสี่ยงของตนเอง ผ่านไทยเซฟไทย อย่างต่อเนื่อง 18 มีมาตรการเฝ้าระวัง ตรวจคัดกรองด้วย Antigen Test Kit ตามแนวทางที่กำหนด 19 มีมาตรการสนับสนุนให้ครู บุคลากร และฝ่ายสนับสนุน เข้าถึงการฉีดวัคซีนมากกว่า85% ข้อที่ 20 จัดให้มีห้องพยาบาล หรือมีพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับการสังเกตอาการให้กับผู้ที่มีอาการเสี่ยง โดยจัดให้มี School Isolation ภายในโรงเรียน มิติที่ 2 การเรียนรู้ ข้อที่ 21 มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติตนเพื่อสุขอนามัย ปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วย 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม ข้อที่ 22 โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรค และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สอดคล้องตามวัยของผู้เรียน ข้อที่ 23 มีการจัดหาสื่อความรู้การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับประกอบการเรียนการสอน การเรียนรู้นอกห้องเรียน ในรูปแบบของสื่อออนไลน์ และสื่อสิ่งพิมพ์ ข้อที่ 24 มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามวัย ให้มีความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม สุขภาพ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บทเรียน การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยศึกษาค้นคว้าจากแหล่งความรู้ทางวิชาการ ด้านสาธารณสุข หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ข้อที่ 25 มีนักเรียนแกนนำด้านสุขภาพ หรือผู้พิทักษ์อนามัยโรงเรียน อย่างน้อยห้องเรียนละ 2 คน เป็นจิตอาสา อาสาสมัคร เป็นผู้ช่วยครูอนามัย ทำหน้าที่ดูแลช่วยเหลือ เฝ้าระวัง คัดกรองสุขภาพ และงานอนามัยโรงเรียน มิติที่ 3 การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส มีการจัดเตรียมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยสำรองสำหรับนักเรียนที่ต้องการใช้หน้าชั้นเรียน ข้อที่ 27 มีมาตรการสนับสนุนอุปกรณ์ของใช้สุขอนามัยส่วนบุคคล ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับกลุ่มเปราะบาง ข้อที่ 28 มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนอายุ 12 ถึง 18 ปี กลุ่มเสี่ยงที่มีน้ำหนักมาก มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรค หรือกลุ่มเป้าหมาย เข้าถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ตามแนวทางที่รัฐกำหนด มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุและแนวปฏิบัติรองรับกรณีมีผู้ติดเชื้อในสถานศึกษาหรือในชุมชน มิติที่ 4 สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีแนวปฏิบัติในการจัดการความเครียดของครูและบุคลากร ประเมินความเครียดของครูอย่างต่อเนื่อง ข้อ 34 มีการสำรวจตรวจสอบประวัติเสี่ยง และการกักตัวของนักเรียน ครู และบุคลากร ก่อนเปิดภาคเรียนและเข้ามาเรียนเพื่อการเฝ้าระวังและติดตามความเสี่ยง นักเรียน ครู และบุคลากร ได้มีการสำรวจตรวจสอบประวัติความเสี่ยง ไทยเซฟไทย อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 35 มีเอกสารคู่มือ มาตรฐานการปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน ประจำห้องพยาบาล เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการป้องกัน และกรณีพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือผู้ติดเชื้อยืนยันในโรงเรียนหรือในชุมชน มิติที่ 5 นโยบาย โรงเรียนบ้านดงดินแดง มีนโยบายเน้นการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล ตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้ม เป็นหลักฐานชัดเจน ข้อที่ 37 มีนโยบายการเฝ้าระวัง คัดกรอง ตัดความเสี่ยง และสร้างภูมิคุ้มกันด้วย 3T 1V ไทย Stop COVID Plus ไทย Save ไทย Antigen Test Kit วัคซีน และถือปฏิบัติ ข้อที่ 38 มีนโยบาย เข้มควบคุม ดูแลการเดินทางไปกลับของนักเรียนให้มีความปลอดภัย 39 มีนโยบายตามมาตรการการป้องกันแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในสถานศึกษา สอดคล้องตามบริบทพื้นที่ และมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ให้นักเรียน ครู และบุคลากรรับทราบอย่างทั่วถึง ข้อที่ 40 มีนโยบายการบริหาร จัดการ การป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค บนรถรับส่งนักเรียน อาทิ ทำความสะอาดภายใน ภายนอก รถ ก่อนและหลังใช้งาน เว้นระยะห่างที่นั่ง มีป้ายสัญลักษณ์ แสดงที่นั่งชัดเจน สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย ขณะอยู่บนรถ มีเจลแอลกอฮอล์บนรถ และงด ลด การพูดคุย หยอกล้อ เล่นกันบนรถ มิติที่ 6 การบริหารการเงิน มีแผนการใช้งบประมาณสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในสถานศึกษา มีการจัดหาวัสดุ อุปกรณ์ ป้องกันโรคโควิด -19 เช่น ATK Antigen Test Kit หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ อย่างเพียงพอ ข้อที่ 43 มีการบริหารจัดการการเงิน เพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ตามความจำเป็นและเหมาะสม ข้อที่ 44 มีการจัดหาบุคลากรทำหน้าที่เฝ้าระวัง ตรวจสอบ สอดส่อง ดูแลสุขภาพนักเรียน และจัดการสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แนวทางการประเมินตนเอง และจัดทำมาตรการทั้ง 44 ข้อ 6 มิติ จัดทำแนวปฏิบัติระหว่างเปิดเรียน 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และแนวทางการเตรียมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา จัดทำแนวปฏิบัติระหว่างเปิดเรียน 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และแนวทางการเตรียมเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มีรายงานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในพื้นที่ มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุอย่างละเอียด และมีการซักซ้อมแผน จัดทำแนวทางหลักเกณฑ์การพิจารณาสำหรับการใช้สถานที่ในโรงเรียน